อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับเวลานี้เราได้เข้ามาพร้อมกันที่จะร่วมกัน อ่านพระคัมภีร์ ในเวลาเช้าทุกๆวัน อธิษฐานทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์ และ ฟังคำป่าวประกาศของพระเจ้า ที่จะทรง ตรัสกับพวกเรานะคะ ขอให้ทุกคนตั้งใจฟังนะคะ ในอพยพบทที่ 16 ข้อ 14 เมื่อน้ำค้างระเหยไปแล้ว นี่แน่มีเกล็ดบางละเอียดเหมือนน้ำค้างแข็งอยู่บนพื้นดินในถิ่นทุรกันดารนั้น ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 6 ข้อ 7 อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอโดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าก็จะเกินความเข้าใจ จะ คุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลาย ไว้ในพระเยซูคริสต์และพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานทุกสิ่งที่จำเป็นแก่พวกท่านจากทรัพย์อันรุ่งโรจน์ของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ ฮีบรูบทที่ 4 ข้อ 16 ฉะนั้นขอให้เราเข้ามานั่ง ขออภัยนะคะ ฉะนั้นขอให้เราเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณด้วยความกล้า เพื่อเราจะได้รับ พระเมตตาและจะพบพระคุณที่ช่วยเราในยามต้องการ อาเมน ให้เรามา ฟังในคำป่าวประกาศ ของพระเจ้านะคะ คำป่าวประกาศความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั้นในชีวิตสมรส ข้าพเจ้าเป็นกรรมสิทธิ์ของ ที่รักของข้าพเจ้า และที่รักของข้าพเจ้าก็จะเป็นของข้าพเจ้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์นำ เราเข้ามาผูกพันกันมาเป็นเนื้อเดียวกัน เราทั้งสองผูกพันกันกับพระองค์ดังเชือกสามเกลียว ที่ไม่สามารถขาดจากกันได้ง่าย เราไม่ล่วงประเวณี เราจะให้การสมรสเป็นที่นับถือแก่คนทั้งปวง และซื่อสัตย์มั่นคงต่อกันและกันในทุกๆสถานการณ์ ความรักของเราคือการปกป้องอยู่เสมอ ไว้วางใจอยู่เสมอ ความหวังอยู่เสมอ และอดทนบากบั่นอยู่เสมอ ความรักของเราจะไม่เห็นแก่ตัว และไม่จดจำความผิด ข้าพเจ้าไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว แต่เห็นแก่ประโยชน์ของที่รักของข้าพเจ้า ขอทรงช่วยเราให้ยอมเชื่อฟังกันและกัน ด้วยความเคารพยำเกรงในพระคริสต์ เหล็กรับเหล็ก ให้แหลมคมได้ฉันใด เราก็รับกันและกันให้แหลมคมได้ฉันนั้น หากข้าพเจ้าล้มลงที่รักของข้าพเจ้าก็จะสามารถช่วยพยุงข้าพเจ้าขึ้นได้ แต่ข้าแต่พระองค์ พระผู้เป็นเจ้าขอทรงให้เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระบิดา เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคน ขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาตักเตือนสั่งสอนลูกในการมีครอบครัว ให้เรานั้นรู้จักรักกันและกันอภัยความผิดบาปให้แก่กันและกัน พระองค์ทรงเรานำเราเข้ามาผูกพันกันเป็นเนื้อเดียวกัน เราทั้งสองคน ผูกพันกับพระองค์ดังเชือกสามเกลียวที่ไม่สามารถที่จะขาดง่าย ขอให้เราทุกคนที่จะไม่ มีการ <coughs> ขออภัยนะคะ <coughs> เราไม่ล่วงประเวณี ในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรในการสมรสที่จะนับถือแก่กันและกันซื่อสัตย์มั่นคงต่อกัน ในทุกๆสถานการณ์ ในความรักคือ การปกป้อง อยู่เสมอ ด้วยกันและกันที่จะบากบั่นอยู่ ด้วยกันที่จะไม่เห็นแก่ตัวและไม่ จดจำความผิดให้เรารู้จักอภัยบาปซึ่งกันและกันให้ มองดู ตัวเองว่าเราทำผิดหรือเขาทำผิดก็รู้จักที่จะหันเข้ามาสารภาพความผิดบาปให้แก่กันและกัน และยอมเชื่อฟังกันและกันเคารพยำเกรงในพระคริสต์เหมือนพระองค์ทรง ให้ ความเห็นว่า เหล็กรับเหล็กให้คมได้ฉันใด เราทั้งหลายก็รับ กันและกันได้ให้คมฉันนั้นพระองค์ทรงห่วงใยลูกๆทุกคน ถึงแม้บางคนจะมีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัวพระองค์ก็จะทรงรักและห่วงใยเราทุกคนพระองค์ทรงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระบิดา เราขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้เมตตาสงสารพวกเรา ตักเตือนสั่งสอนทุกอย่างไม่ว่ากันจะมีครอบครัวหรือจะไม่มีครอบครัวพระองค์จะทรงสถิตอยู่กับเราทุกคนตลอดเวลาลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาห่วงใยลูกทุกคนตลอดมาพระองค์เจ้าข้าขอให้พระองค์ได้ทรงเมตตาที่จะอยู่กับลูกต่อไปที่จะไม่ทอดทิ้ง คอยปกป้องคุ้มครองลูกและครอบครัวของลูกให้อยู่อย่างมีความสุขให้เขาเห็นความรักความยิ่งใหญ่ของพระองค์ถ้าเขายังไม่รู้จักพระองค์ก็ขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาเปิดตาใจเขาให้เขาเห็นความรักที่พระองค์ทรงมีต่อพวกเราทุกคน พระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคน เชื่อและไว้วางใจในพระองค์ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกและครอบครัวของลูกสำเร็จไปด้วยดีเพราะพระองค์เป็นผู้ทรงนำพระบิดาเจ้าข้าขอให้พระองค์นั้นทรงนำทางให้ครอบครัวของลูกทุกคนที่จะอยู่อย่างสันติสุขรักใคร่สามัคคีกันไม่ขัดแย้งกันอภัยความผิดบาปให้แก่กันและกัน พี่น้องครับแม่หนูอยากจะ ให้คำแนะนำบางสิ่งบางอย่างนะคะขอให้ทุกคนที่จะตั้งใจมั่นที่จะไม่ทิ้งคริสตจักรไปคริสตจักรทุกวันสปาโตนะคะแม่หนูถึงแม้อายุจะมากแล้ว ร่างกายก็เป็นไปตามวัยแต่แม่หนูไม่เคยถึง ขาดโบสถ์เลย <coughs> ถึงแม้จะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไป พยายามเมื่อวัน พฤหัสศุกร์เราจะเตรียมอาหารแล้วเพราะว่าเราไม่สามารถทำได้ไวก็ค่อยๆทำและก็เตรียมทำอาหารตื่นเช้าวันสปาโตก็ไปนมัสการพระองค์ท่าน พวกเรา จะได้พบพระเจ้าในวันสปาโตเพียงวันเดียวอาทิตย์หนึ่งเราจะได้พบพระองค์ที่จะไปรับพระพรจากพระองค์ก็ขอให้พวกเรานั้นที่จะไม่ทอดทิ้งที่จะไปร่วมนมัสการ <coughs> ขออภัยค่ะ ในวันสะบาโตทุกๆวันนะคะ พระองค์จะเสด็จมาและอวยพระพรให้พวกเรา ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงประทานให้ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ ขอโทษนะคะ